เรามาเรียนรู้การ เรื่องเลขยกกำลังครับม.1 นะครับ ก็ วันนี้วันที่1กันยา6นะครับ เลขยกกำลังเราจะเรียนอยู่ตอนนี้จะอธิบายอยู่ประมาณ 3-4 รายการ 1 คือจำนวนเฉพาะ 2 วิธีแยกตัวประกอบ 3 การบวกเลขชี้กำลังเลขยกกำลัง 3 ก็ 4 ก็การคูณเลขยกกำลัง 5 ก็การ หารเลขยกกำลังนะครับมาดูกันก่อนนะครับ จำนวนเฉพาะตอนนี้อยู่กับนักเรียนชั้นม.ดูเพื่อนนักเรียนครับนักเรียนม.อะไรลูกม.1 ครับ1/12โรงเรียน โนนสูงศรีธานีนะครับวันนี้ก็ตั้งใจเรียนมากนะครับน่ารักนะครับโอเคครับทุกคน นักเรียนทบทวนเราไม่ต้องดูครับจำนวนเฉพาะที่อยู่ระหว่าง1ถึง50มีกี่จำนวนนะ15ลอง น่าจะทำได้แล้วนะ1 2 3มีอะไรบ้าง 2
3 5 7 11 13 7 19 23 29 31 37 41 43 47
โอเคพอได้เนาะเดี๋ยวทดสอบดิ โดยไม่ต้องดู ชื่ออะไรลูก
ชื่อภูริพัฒน์จงกลาง
ภูริพัฒน์มีอะไรบ้างลูก
2 3 5 7 11 13 17 19 23 29 31 37 41 43 47
จำนวนเฉพาะคือจำนวนที่หาตัวมันหารได้มันเพียง2ตัว ครูถามว่า4ใช่จำนวนเฉพาะไหม
ไม่ใช่ครับ
เพราะหารอะไรได้เพิ่มอีกตัวหนึ่ง เพราะนั้น4หารได้3ตัวคือ1 2แล้วก็4ใช่ไม่ใช่เพราะนั้น4ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ10ใช่จำนวนเฉพาะไหมลูก ไม่ใช่เพราะมันหารได้เกิน2ตัว ใช่ไหม มีอะไรหารมาได้บ้างลูก
2
2 1 1 2
5
5ตัวมัน
10
10โอเคโอเคครับเรามาเรียนรู้กันเพราะฉะนั้นเรื่องเลขยกกำลังต้องหารหา ทั้งหาทั้งหารน่ะให้ถึงจำนวนเฉพาะนะครับเรามาดูครับอันดับแรกต้องแยกตัวประกอบให้เป็นซะก่อนนะครับ นักเรียนตอบครูลองอ่านนะครับ1 2 3นี่วิธีอะไรครับวิธีที่1ใช้วิธี หารสั้นนะครับหารสั้น ก็จงลองอ่านโจทย์ครับ1 2 3
จงแยกตัวประกอบของ200
200นะครับ200ดูใกล้ๆครับ2เพราะนั้นเอา2วิธีหารสั้นก็เอา200ตั้ง จำนวนเฉพาะที่หาร200ลงท้ายด้วย0มี จำนวนที่หารได้คือ2ก็2เอาเวลาหารพูดยังไงครับ1 2 3 2อะไรนะจะได้1ไอ้2อะไรนะจะได้2 2 1เป็น2แล้วก็ชักสูตรลงมาโอเคครับหารต่อไปเลย2อะไรจะได้10 2 5 10 2อะไรจะได้5 2 2เป็น4ตัว1เนาะตัว1ไอ้2 2เป็น4ตัว1ชักตรงมา2 5เป็น10นะครับ5อะไรจะได้5 5 25นักเรียนต้องมองครับอย่างนี้นี่ครับนี่ครับ ตอบครูครับนักเรียน เพราะนั้นจำนวนเฉพาะที่หาร200มีเลขอะไรบ้างตอบครูครับ ที่คูณกันได้200มี2 2 2 5 5มี2กี่ตัวกี่ตัว3ก็เอา2มาเรียง3ตัว5กี่ตัวลูก2เพราะนั้นก็เอาเหมือนกันเอามาตัวเดียวเขียนเป็น2 2ยกกำลังอะไรลูก นับ1 2 3 5มีกี่ตัว เอามาตัวเดียวยกนี้นับมีกี่ตัว2ตัวเลข3ก็เลขตัวเลข3นี่ก็เลขอะไรนะเรียกว่าเลข ชี้กำลังตัวฐานก็เรียกว่า ไอ้ตัว บอกแล้ว2ก็เรียกว่าฐาน5ไอ้2ตัวนี้เรียกว่าเลข ชี้กำลัง5เรียกว่าฐานนี่ครับนี่ทฤษฎีนะครับ a กำลัง n n คือเลขชี้กำลัง a คือฐาน5เลขชี้กำลัง3คือฐานโอเคนะครับอ่ะมาดูต่อไปวิธีที่2การ ใช้การแยกผลคูณซ้ายขวาเอาผลคูณซ้ายขวาตอบครูครับ จงแยกตัวประกอบของ300อะไรนะคูณกันได้300เอาง่ายๆเลย อะไรครับตอบครูครับนี่ครับ100คูณ300ก็300 3เป็นจำนวนเฉพาะยังตอบครูครับ ไปแล้วก็หยุด100เป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง ยังก็แยกล่างอะไรคูณกันได้100ครับ50คูณกับอะไรครับ2 2เป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง เป็นแล้วหยุดครับ50เป็นหรือยังยังก็อะไรคูณกันได้50ตอบ25คูณกับ2 25อะไรคูณกันตอบ5คูณ5เพราะฉะนั้นได้จำนวนเฉพาะมีอะไรบ้างครับ3 2 2 5 5เวลาเรียงเราควรจะเรียงจากเลขน้อยจำนวนน้อยไปก่อนอ่ะเลขน้อยคืออะไรครับเลข2 2แล้วก็เลข3กี่ตัวตัวเดียวเลข5กี่ตัว2โอเคครับ2มีกี่ตัวลูก2ก็เป็น2ยกกำลัง2 3มีกี่ตัวก็3ยกกำลัง1แต่ไม่เขียน เขียนก็ได้5ยกกำลัง2ตอบครับแค่นี้เองยากไหมพวกเรายากไหม ยากไหมเอ่ยการแยกตัวประกอบก็มี2วิธีคือหารสั้นกับเอาผลคูณเทซ้ายขวาโอเคครับสายทาน โอเคครับต่อไป การบวกลบเลขยกกำลัง การบวกลบเลขยกกำลังนะครับ ปากกากูไปไหนล่ะ โอเคครับโอเคครับ <laughs> กล้องหายเลย ใครหลับครับมองกล้องเห็นแล้วเมื่อกี้คนหลับ ก้อนนี้ ก้อนนี้มีเลขอะไรบ้างครับตอบครูครับเลขอะไรเนี่ย2ยกกำลัง2ก็กลายเป็น2กี่ตัวลูก2ตัว อันนี้ก็หมายอะไรเนี่ยบวกอันนี้ก็หมายอะไรครับเนี่ยลบกี่ตัวเนี่ยยกกำลัง3ก็ลบ2คูณกับลบ คูณกับลบ2คูณกับลบ2โอเคนะ ต่อไป2 2เป็นตอบครับ2 2เป็น4บวกกับ2คูณกัน3ตัว2 2เป็น4 4 2เป็น8ได้8ครับมีลบอยู่กี่ตัวลูก3คู่หรือคี่ คี่ได้ ลบคู่ได้ บวกได้ลบครับเป็นแบบนี้ จัดรูปซะหมดแล้วงงไหมเนี่ย4ต่างหรือเหมือนหมายตรงข้ามต่างหรือเหมือนต่างได้ ลบครับ4ตั้งลบ8ตามเส้นจำนวนไป4ไปซ้ายหรือไปขวาตอบคุณครับ ไปขวาไปกี่ช่องลูก4ถึงเลข4ลบ8ไปซ้ายหรือไปขวา ซ้ายกี่ช่อง8ก็มาที่4แล้วก็ไปอีก4ตกเลขอะไรเอ่ยตอบครูครับลบ4เพราะนั้นคนนี้ตอบ ลบ4ครับ โอเคนะครูเขียนย่อๆนะครับพื้นที่ไม่ค่อยมี โอเคนะครับยากไหมพวกเรายากไหม ไม่ยากข้อนี้ให้ทำมาดูการหาการคูณดูจ๋าพูดตามครับการคูณ การคูณ เลขยกกำลัง
เลขยกกำลัง
ใครหลับ ให้ตื่น
ให้ตื่น
พูดตามการคูณเลขยกกำลัง พูดตามการคูณเลขยกกำลัง
การคูณเลขยกกำลัง
ให้เอาฐานเหมือนกัน
ให้เอา
คูณกันได้
คูณกันได้
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
คูณกันไม่ได้
คูณกันไม่ได้
ฐานเหมือนกัน
ฐานเหมือนกัน
เอามาหนึ่งตัว
เอามาหนึ่งตัว
เอาเลขชี้กำลัง
เอาเลขชี้กำลัง
บวกกัน ดูครับ ฟังแล้วงงๆมาดูครับ เลขชี้กำลังฐานมีอันนี้ฐานอะไรเนี่ยฐาน2ยุ่งกับ3ไหมตอบครู ไม่ยุ่งยุ่งกับ5ไหมไม่ เพราะนั้นก็ได้เท่ากับ2มา1ตัวเลขชี้กำลังคือเลขอะไรครับเนี่ย5บวกกับ4อันนี้คูณกับ3เลขชี้กำลัง2บวกกับ4คูณกับ5กำลัง2 ดูครับคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันตอบครูครับ เลขชี้กำลังมาอะไรกันเนี่ย เลขชี้กำลังมาทำอะไรกันบวกเอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันบวก2กับ3ยุ่งกันได้ไหมตอบไม่ได้ตอบครูครับ5บวก4เป็น9ก็กลายเป็น2ยกกำลัง9คูณกับ3ยกกำลัง2บวก4เป็น6ครับอันนี้มีเพื่อนไหมมีเพื่อนไหมไม่มีก็กำลัง2ตอบครับ ยากไหมยากไหมพวกเรายากไหม ยากไหมไม่เหลือกัน เอ้าดูคนนี้ครับดูครับเอาบอกครับ2เหมือนกันทุกตัวไหมลูกเหมือนเอามากี่ตัวครับ1อันนี้กำลังอะไรครับลบอะไรครับลบ3บวก4บวก5กลายเป็น ลบ3ไปซ้ายหรือไปขวาตอบครูครับ ลบถึงลบ3 4ไปขวาหรือไปซ้าย ขวาถึงเลขอะไรครับตอบ ถึงเลขบวก1 5ไปขวาอีกกี่ช่อง5ไปตกเลขอะไรเอ่ยตอบ6ครับบวก6ตอบ2ยกกำลังอะไรครับ6ตอบแล้วครับ ยากไหมพวกเรายากไหมลูก ไม่ยากโอเคครับต่อไปการหาร พูดตามการหาร ใครหลับ ให้ตื่น แต่เช้า แรกว่านอนดึกค่ะอ้าว การหารคือพูดตามการหารด้วยการหาเลขยกกำลัง
การหาเลขยกกำลัง
ให้ เอาเลขชี้กำลัง มาลบกัน
มาดูกัน
เอาตัวล่าง เอาส่วน ไปลบเศษ
ไปลบ
หารทั้งหมดตัวเดียว
เอาเลย
อ่ะดูพูดแล้วงงครับเอามาดูครับ มองครับมองใกล้ๆครับ ครูถามว่าเสียงนิดนึงครับบนมี5ไหมตอบครับ บนมี5ไหม มีล่างมี5ไหม มีเอามาตัวเดียวครับ ไอ้หนูกูขออนุญาตเด้อมาอีกตัวหนึ่งเด้อเป็น3เด้อมา3เด้อนะครับ ต่อไป ข้างบนเป็นอะไรครับ8ข้างล่างเป็นอะไรครับ2กลายเป็น ลบอะไรครับ2คูณ2ข้างบนคือ4ข้างล่างคือ6คูณกับอะไรครับ3กลายเป็น5ยกกำลัง6คูณ2ยกกำลังลบ2คูณ3ตอบแล้วครับ ยากไหม ยากไหม พอได้ไหม ทบทวนลูก อันนี้บนมี5ล่างมี5ไหมตอบครู มีตอบครับบนมี5ไหม ข้างล่างมี5ไหม เอามากี่ตัว1แล้วเอาตัวบนตั้งชี้กำลังบนตั้งเอาตัวล่างเป็นลบ8ลบ2เหลือตอบ เหลือ6อันนี้มีเหมือนกันไหมตอบ เอามีกี่ตัว ตัวเดียวข้างบนตั้งข้างล่างลบ4ลบ6 4ตั้งลบ6เหลืออะไรครับเหลือลบอะไรลบ2ไอ้3ไม่มีเพื่อนก็ลากมาเฉยๆเข้าใจยัง3ไม่มีเพื่อนก็ลากมาเฉยๆโอเค โอเคครับไม่มีคนโกง แต่ตัวนี้ นี่ แบบนี้จะออกข้อสอบลูกแบบนี้ด้วยข้อนี้ด้วย8เป็นเลขยกกำลังยังตอบ ยังต้องทำเอ๊ะอะไรคูณกันได้8แยกเราต้องแยกตัวประกอบก่อนอ่ะ8มาดูครับ8แบบหันแบบแยกล่างเนาะ4คูณอะไรครับ2 2คูณอะไรครับ2ได้2กี่ตัวลูก2กี่ตัว3กลายเป็น2ยกกำลังอะไรลูก2ยกกำลัง3คูณ2ยกกำลัง2 16ล่ะ16ครับ16แยกล่างอะไรคูณกันได้16ตอบ4คูณ4ได้ไหม ได้2 2อันนี้อะไรครับ2 2คูณนะ ได้2กี่ตัวตอบ4ตัวก็กลายเป็น2ยกกำลังอะไรครับ4ได้ยัง ครูขออนุญาตอย่างนี้ก็แวบ <laughs> เท่ากับข้างบนมันทำอะไรกันตอบครูครับข้างบนมันทำอะไรกันเนี่ยตอบ ข้างบนทำอะไรกัน ข้างบนคูณเราต้องมาอะไรกันก่อน คูณจะต้องมา บวกข้างล่างยังไม่ต้องทำเก็บไว้ก่อนกลายเป็น2ยกกำลังอะไรลูกกำลังมาบวกกัน3บวกอะไรลูก3บวก2ส่วน2ยกกำลังอะไรกำลัง4เท่ากับ2ยกกำลังอะไร 5ส่วน2ยกกำลัง4ต่อไปหารได้ยังหารได้ยังหารแล้วเอาไปทำอะไรกันนะหารกันไปทำอะไรกัน ลบกันกลายเป็นเอามาก้อนเดียวเป็น5ลบ4เท่ากับ2ยกกำลัง1ตอบเท่ากับ2นี่ตอบครับ ยากไหม ใครหลับตื่นหน่อย ยากไหม ทบทวนถ้าบวกเราก็กระจายล่างแล้วมาบวกกันลบกระจายล่างเอามาบวกกันถ้าคูณเอาเลขเอามาทำอะไรกันถ้าคูณเอาชี้กำลังมาทำอะไรกัน บวกถ้าหารเอาชี้กำลังมาทำอะไรกันลบยากไหม ยากไหมครับ ไม่ยากไม่ง่าย โอเคครับอ่ะเสร็จยังเดี๋ยวมาทำการบ้านกันครับวันนี้ม.1 ทับ12ก็ตั้งใจนะครับ น่ารักทุกคนนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวเรามาทำดูว่าจะทำเลขได้ไหมเดี๋ยวให้ออกมาทำรายบุคคลครับมีทั้งหมด 3,000 ข้อครับเลือกทำคนละ5ข้อ5ข้อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ปิดเลยครับ